ผมอยากให้คุณกระโดดเดี๋ยวนี้
อ๋ออ๋อ
<laughs>
อย่างนี้ก็นับเหรอ
สวัสดีค่ะพี่ขวัญแกซี่ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยค่ะ เย้ และในวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับพี่พิวเคโอเคค่ะ
เย่เออ
อ้อ
เอ้าทำไมตายอ่ะ
<laughs> เป็นเพราะว่าวันนี้เรามาเล่น Minecraft แต่ว่าห้ามกระโดดค่ะ ถ้าเกิดเรากระโดดนะคะ เราจะตายค่ะทุกคน แบบนี้เอ้ย <laughs> ห้ามกระโดดนะทุกคน เข้าใจปะโอ๊ย
<laughs> ยิงก็ตายว่ะ
ตีก็ไม่ได้ โอ๊ย ก็เธอตีเขาแล้วตัวเขามันก็กระเด้งไง
<laughs>
มันเหมือนกับการกระโดดไงอ้าย
ว่าตาย <laughs>
เธออย่ารังแกเขาสิ
ไม่อย่างนี้ก็ห้ามโดน monster ตีเลยอะดิ
โคตรแย่เลย เออ ใช่ใช่เพราะว่ามันจะตายนะคะทุกคน
แล้ววิ่งหนีแล้วก็ต้องแบบชี้กับการวิ่งอย่างเงี้ยเออ
<laughs> บอกเลยว่าตายรัวๆ โอเคค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมีการแข่งขันนะคะ ทั้งหมด 2 แบบค่ะทุกคน แบบแรกนะคะก็คือ craft ของค่ะทุกคน สิ่งที่เราจะต้อง craft นะคะก็คือ 1 ดาบ iron ค่ะ 2 ชุดเกราะ iron เต็มตัวค่ะ 3 โล่นั่นเองค่ะ รอบที่ 2 นะคะก็คือแข่งนับการตายค่ะทุกคน ถ้าเกิดใครนะคะที่เผลอกระโดดแล้วก็ตายเยอะกว่านะคะ คนนั้นก็จะเป็นผู้แพ้นั่นเอง โอเคพร้อมเปล่า ไม่ต้องมาดังเขาเลย
<laughs>
เธอเนี่ยนะ ขอตีสักทีได้ปะขอตีสักทีขอ โอ๊
<laughs>
ยเธอแกล้งเขานี่เน่
เออไอ้แน่
<laughs> พอแล้วพอแล้ว
ไม่เอา
หยุด
<giggles>
หยุดได้แล้วมาเดี๋ยวเรามาแข่งขันกันดีกว่านะทุกคนพอแล้ว หยุดแล้ว โอเค พร้อมยังเราจะเริ่มแล้วนะ พร้อมยังพร้อมยังมาเราไม่ได้จับเวลานะคะ
อะฮะ พร้อม
ทุกคนก็คือถ้าเกิดใครคราฟเสร็จก่อนก็อาจจะเป็นผู้ชนะไปเลยนะคะพร้อมไหม
ไม่คือเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าใครครับเสร็จก่อนก็คือเวลาจะหยุดนะตรงนั้น
ไม่เขาไม่ได้จับเวลาไง
ก็ได้หนึ่งแต้มแต่ก็จะ
ก็ ใช่ใช่ก็คือถ้าใครคราฟเสร็จก่อนก็บอกว่าเสร็จแล้วใช่ใช่ใช่
นับหนึ่งแต้มใช่ไหม ได้ อ่า
โอเค พร้อมนะ3
พร้อม
2 1 เริ่มค่ะ ไปค่ะทุกคนตัดไม้ก่อน <laughs> ตัดไม้ก่อน
ไปแล้วครับ
ตัดไม้ก่อ
ผมไม่สนแล้วครับ
น ถ้าเกิดเราจะเดินขึ้นบล็อกนะคะ ก็คือต้องคราฟบันไดนะคะทุกคน ก็คือเดี๋ยวพี่ขวัญว่าเดี๋ยวเราจะทำขวานก่อน เพราะว่าเราต้องตัดไม้เยอะมากเลยค่ะทุกคน ถ้าเกิดเราลงไปขุดแร่แล้วว่าบอกเลยว่าเราจะขึ้นมาลำบากมาก
จริงเหรอ
ใช่ดิ เขาจะแบบคราฟไปแล้วก็ตัดไม้ไปให้ได้เยอะที่สุดอะเท่าที่จะทำได้ ไปแล้ว
อ๋อ
ตัดไม้ก่อนตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้ เอ๊พี่พีเขายังไม่เผลอกระโดดอ่ะเนี่ย ยังไม่ตายหรอ
ไม่อ่ะเอ้ยคนมันเก่ง
ใช่เปล่าคนมันเก่งใช่เปล่า
อะแต่ถ้าเขาเดินลงมาอย่างเงี้ยเขาขึ้นโอ้โหต้องครับ
ก็ไม่ได้ไง ก็เธอก็ต้องคราฟบันไดไง
โอ้โฮเสียเวลาจัดเลยอะ
เธอต้องคิดดีๆ ตามนั้นแหละ มันอยู่ที่ทริคของการเล่นแต่ละคนนะ แต่ว่าพี่ขวัญว่าต้องคราฟบันไดก่อนว่ะตอนเนี้ย เราต้องเตรียมไม้ไว้สำหรับการทำโล่อีกทุกคน อุ้ย ยากจุง
โอ๊ยโอ้โฮแล้วทุบไปกลับมาใช้ใหม่ไม่ได้โอ้โฮแล้ว
โอ้ ย โอเค อะไรเหรอ
เค
เธอเป็นอะไร
แล้วทำไมต้นไม้ <chuckles> ต้นไม้อยู่ข้างบนหมดเลยอะ
<laughs> เนี่ยเขาก็ขึ้นมาข้างบนเหมือนกันเนี่ย เขาก็ต้องคราฟบันไดเพื่อขึ้นมาตัดมันเหมือนกันเนี่ย
โคตรแย่เลยอะ
เราจะต้องตัดไปให้ได้เยอะที่สุดค่ะทุกคน เอาไม้ไปให้ได้เยอะที่สุด ไปไปไป อุ้ยแถวเขาตรงนี้มีหลายต้นด้วยอะ <laughs> พอแล้วพี่ขวัญว่าได้ต้นนี้ก็น่าจะพอแล้ว ไปดีกว่า ถ้าเกิดเราแบบว่าลงก่อนเราก็จะมีสิทธิ์ค่ะทุกคน ได้เปรียบได้เปร
ไปแล้วไปีแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ย บ ได้เปรียบได้เปรียบ
อืม
อุ๊ยอุ๊ยเก็บสติ๊กด้วย
อุ๊ยเคเขารีบเกิน
อันนั้นนะอ้าว สวัสดี อุ้ย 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 เราจะลงไปยังไงอะ อุ้ย
ไปแล้วจ้าวู้ฮู้
อ้าว มาแล้ว
โอ๊ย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 ไหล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 
กับผมมาแล้วเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร อ๋อไหล ไหล ไหลเฉย โอเคค่ะ คราฟบันไดไว้ก่อนนะทุกคน โอเค ได้แล้ว ต่อไปเราต้องคราฟ
คุณนะครับบันไดไปเยอะเลย
เราต้องคราฟ
<chuckles>
เราต้องคราฟที่ขุดหิน
เสียใจด้วยครับผมครับที่คุณหินเสร็จตั้งแต่
เออ เอ้ยเสร็จแล้วเหรอ
ข้างบนแล้วครับ <laughs>
โอ้ยเร็วเกิน เร็วเกิน คนคนนี้มันเร็วจริงๆ
หนึ่ง สอง สามสี่
เขาก็คราฟแล้ว
ห้า
เฮ้ย เขาขุดไอรอนได้แล้วเหรอ
อะไรใครขุดไอรอน
เธอขุดอะไร 1 2 3 4 5 ของเธออะ
อ๋อ
เหมือนเธอนับไอรอนเลย
เตา
โอ้ยขอบคุณนะ ทำบันไดให้เขาเดิน
เตา
ขอบคุณมากเลย
โอ๊ยโอ๊ยเคขโมยขโมย
คืนนะคืนนะคืน
ขโมยของหมดเลย
โอ้ ขอโทษ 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 ไม่ได้ตั้งใจ
เขามีสามอันอย่ามั่ว
ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ อันเดียว อันเดียว อันเดียวไปเถอะ จริง อันเดียว <laughs> ไม่
<laughs>
ก็เขาขุด เขาจะไปเอาถ่านแล้ว ปึ๊บ
ขี้โกง
ขี้โกงอะไร ไม่ได้โกง
ไม่เอาคุณบันไดนะ
เฮ้ย นะ มาแอบขึ้นบันไดเขาได้ไงอ่ะ ออกสิ <laughs> มาแอบขึ้นบันไดเขาได้ไงอ่ะ
ไม่เห็นเหรอ
อุ้ย ตรงนี้ก็มีไอรอน
เย้ไปแล้ว
เอาไอรอนก่อนเอาไอรอนก่อน
<giggles>
เฮ้ย แอบใช้บันไดเขาเหรอ
<laughs> มาแล้วจ้า
แอบใช้บันไดเขาคิดเงินนะ
อุ๊ย เขาได้ยินเสียง
โอเค
skeleton เขาต้องตายแน่ๆเลยได้ไง
อุ้ย ติดหัว ว่าแล้วทำไมขึ้นไม่ได้ โอเค ไปค่ะทุกคน มันก็จะลำบากนิดนึงนะคะ
เกมปิด monster ไม่ได้เหรอ
ปิด monster โอเค ปิดก็ได้ค่ะ ปิดให้แล้วค่ะ เสียเวลาเขานะเนี่ย เธอเนี่ย ทำให้เขาเสียเวลาเนี่ย
เขาไม่ได้ขุดตอนเนี้ย
หรอ เฮ้ย เขาอยากได้ถ่านนะ ถ่านมีตรงไหนบ้างเนี่ย
แต่ตรงเนี้ยเต็มเลย <laughs>
ตรงไหน เฮ้ย อยู่ข้างบนน่ะ ถ่านอยู่ข้างบนน่ะทุกคน พี่ว่าพี่ต้องเผลอกระโดดแน่ๆเลยอ่ะ กลัวจัง ตอนนี้พี่พีเขาก็ยังไม่เผลอกระโดด
เก spacebar เหงาอ่ะ
<laughs> spacebar เหรอก็กดดิ โอเคกดเลย
เกก็กดดี
เอ๋ย ไม่กดหรอก เขาไม่อยากแพ้อ่ะ
เฮ้ย สวยแล้ว
เขาอยากชนะเธออ่ะ ทำไมอ่ะ บันไดหมดคือซวย <laughs> บันไดหมดเหรอ
ไม่หมดหรอก
เฮ้ยไม่หมดได้ไงอะเฮ้ยมีถ่าน7น่าจะพอเผาได้อยู่นะทุกคน เฮ้ยแล้วพี่พีเขาไปไหนแล้วอะตรงนี้มีทองมีทุกอย่างคือแบบ
iron โอ้ iron ไม่โอ้ iron น้อยมากตอนเนี้ย
โอ๊ยถอด ลงลาวาไม่ไปก็ได้
อุ้ยเธอเขาเจอเพชร
กลัว ฮะ
เขาเจอเพชร
เฮ้ยตรงนั้นมีเพชรเหรอไหน
ใช่นี่อยู่ตรงนี้อยู่ในน้ำ
อ๋อก็พอดีว่าเราแบบว่าไม่ได้นับคะแนนเพชรอะนะ <laughs>
ผมกั้นก่อนครับผมกั้นก่อนครับ
เฮ้ยการทำไมอยากได้
กั้นเหนียว กั้นการตายครับ <laughs>
อ๋อกลัวน้ำไหล น้ำไหลพาตาย
ใช่ครับ
โอเคตรงนี้มี iron เราเก็บ iron ไปเผาเพิ่มก่อนนะครับ
เคเอ็นครับ น้ำไหลอย่างนี้เราจะรอดได้ไหมครับเนี่ย
รอดได้สิครับทำไมเราจะรอดไม่ได้หรอครับผม craft ดาบเสร็จแล้วนะครับผมวู้ฮู้แล้วผมก็ craft โล่เสร็จแล้วนะครับผมวู้ฮู้
โลกครับยังไง
ตัววายไงตัววายแล้วก็วาง iron ไว้ตรงกลางเรียบร้อย craft เสร็จแล้วเอ้ย craft เสร็จแล้วไม่ใช่ craft เสร็จแล้ว
ข้าไปไหน
craft ไปแล้วพอ craft เสร็จแล้วนะ
เจ้าของเธอ
ลืมกระโดด
คุณกระโดด ไม่ให้กระโดดเดี๋ยวนี้
ก็เขาลืมแล้วเขากระโดดไง ก็เขาตายไง แล้วเมื่อกี้เขาเดินตกลาวาด้วยโอ๊ยโอ๊ยทุกคนพี่ขวัญตายไปหนึ่งแล้วว่าพี่ๆเขายังไม่ตายเลยอะ
ดูคนเซียเขาเล่นกันครับ
เฮ้ยเป็นไปได้อะแต่ว่าตอนนี้เขาคราฟหมวกแล้วนะ
เฮ้ยใจเย็นในสอง
เขาคราฟหมดแล้วถ้าเขาคราฟเสร็จก่อนก็เขาชนะ <laughs>
ผมไม่ตายนะ
เฮ้ยคุณเกินไปอ่ะจริง
อ้าว
คุณไม่ลืมเลยเหรอคุณไม่ลืมที่จะแบบกดกระโดดหรืออะไรอย่างนี้เลยเหรอ
<chuckles> ผมกำลังหาวิธีกลับโดยที่ผมไม่ต้องกระโดดอยู่ครับผมไม่ต้องรีบหรอกครับ <chuckles> สักวันผมก็ต้องกระโดดครับ
ไม่มีทางครับผม ผมอยากให้คุณกระโดดเดี๋ยวนี้
อ๋ออ๋ออย่างนี้ก็นับเหรอ
<laughs> ยังไงเหรอ
เขาปีนน้ำ
อ๋อ ว้ายเท่ากับว่าตอนนี้ตาย 1-1 เท่ากันนะทุกคนไหนอะพี่พีเขาไม่ลงมาสักทีเขาลงมาแล้วเขาลงมาแล้วโอ้ยตาย 1-1 เท่ากันนะครับผม
อุ้ยดูนี่ลาวา ทำไมไม่อุ่นเธอดักเราเหรอฮะเธอดักเราเหรอ
<laughs> ก็พอดีเขาไปขุดแล้วเขาไม่มีบล็อก เขาก็เลยไม่อุดไม่รู้แหละไม่รู้แหละตอนนี้เขาเผา iron แบบเยอะมาก
<laughs> วางหินหมดแล้ว <laughs>
<laughs> ใช่ไงมันหมดแล้วอ่ะตอนนี้เขาได้เสื้อแล้วนะ อุ้ยเขาขาดแค่กางเกงกับรองเท้าอ่ะทุกคนเธอเขาว่า มันไม่สนุกว่ะมันต้องเปิด monster ว่ะไม่งั้นเราก็ไม่ตาย ขอเปิดแล้วกันนะ <laughs> เปิดแล้ว
<chuckles> พูดเองนะ พูดเองนะ
เออเขาพูดเองนั่นแหละเขาเปิดแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาทำรองเท้าแล้วนะ
มันน่าจะเลือกได้ว่าห้ามเปิดตัวไหนอ่ะแบบปิดตัวไหนอ่ะถ้าอยากให้ปิด creeper
เขาทำรองเท้าแล้วนะ อุ้ยอุ้ย
อ๋อ
เอ้า
เอ้าทำไมตายเขาไม่ได้โดด
เอ้า เธอกระโดดเหรอ
ไม่ได้โดดเออ
เมื่อกี้เหมือนเขาเห็นเธอกระโดด
เราไม่ได้โดดเราไม่ได้กด spacebar เลย
หรือว่าเธอไปเธอเปิดไอ้นั่นหรือเปล่าจ้ำอ่ะ
ไม่เนาะ
ใช่เปล่า สรุปเปิด jump on อยู่ถ้าไปโดนชนบล็อกแล้วมันกระเด้งหรือเปล่า
เหมือนแบบไปเดินชนอะไรสักอย่างแล้วมันก็เด้งอะ
โอเคตายสองแล้วทุกคน ว้าวว้าวว้าวหุย
เฮ้ยนับด้วยเหรอเขาไม่ได้ตั้งใจ
นับดีนับดี อ้าว
เนี่ยเนี่ย
เอ๊ะเดี๋ยวนะ ทำไมตายอ่ะ
จริงๆโดดน้ำก็ไม่ตายไม่ใช่เหรอขึ้นน้ำอะ เขาไม่ได้โดด
แต่เขาไม่ตายนะเขาก็มาเดินชนๆอยู่ไม่เห็นเขาเป็นอะไรเลย
เออ ตรงนั้นอะมันเป็นบั๊กอะ
ตายแล้วเขาก็ว่าน่าจะใช่
งั้นห้ามนับเขาหนึ่งเท่าเดิม
โอเคแต่เขาจะตายเพราะ monster ข้างบนเยอะมาก อย่าเพิ่ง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 ขอลงน้ำก่อนไปแล้วหนีจาก monster แล้วโอเค
เฮ้ยได้แล้วรอดแล้วเราสามารถเดินจากเดินมาตรงนี้ได้แล้ว
เธอไม่เดินเล่นตรงนั้นเองอะ
เอาก็เขาอยากเดินมามันไม่มีที่ให้ไปแล้วว่ะ
ตายเฉย ตายเฉยอุ๊ยเขาคราฟเสร็จแล้วอะ
หมดทุกอย่างแล้วเหรอ
เสร็จหมดทุกอย่างแล้ว
พี่โก
ดาบ iron โล่แล้วก็ชุดเกราะ
ง
iron ครบเซตครับทุกคน
โอ้ยขี้โกงเขาไม่มี iron ให้ใช้เลยอะ
เธอช้า เธอเดินไปหา iron ถึงไหนเนี่ย
เอ้าก็มันไม่มี iron ตรงนั้นน่ะให้ทำไงอะ
ก็เพราะว่าเขาขุดมาหมดแล้วยังไงล่ะ
เคยขี้โกงขโมยของเราหมด
อุ้ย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  เขาไม่ได้ขี้โกงเขาให้คะแนนพิเศษเอาปะ อุ้ย
อะไรพิเศษอะไร
คะแนนพิเศษใส่ไข่
พิเศษอะไรอีก
ขุดเพชร คะแนนพิเศษใส่ไข่ขุดเพชร
พูดเพชรอะไร
ถ้าเธอขุดเพชรได้เธอจะได้คะแนนพิเศษ
อะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
<laughs>
เดี๋ยวนะโอ๊ย
เอ้า เป็นอะไรอีกอะ
โอ๊ยไม่มีบั๊กตรงนี้อีกเหรอ
ไหน
ปกติตรงนี้ฉันขึ้นได้ปกตินี่เขาไม่ได้โดดเลยเนี่ย เนี่ยอ่ะทำไมทางนี้ไม่โดด What the
อ่ะอันนี้ก็ถือว่าไม่เอาแล้วกันนะคะเพราะว่ามันเป็นบั๊กค่ะทุกคน
อะไรฟะ งงเหรอ
<laughs> เขาค้าเสร็จตั้งนานแล้ว
เพชรคะแนนพิเศษยังไงไหนพูด
คะแนนพิเศษอ่ะเธอจะเอาแค่นี้ใช่ไหมงั้นเท่ากับว่าตอนนี้เขานำหนึ่งเธอแล้วนะถ้าสมมติว่าขุดเพชรได้
อ่า
ใครได้เพชรเยอะกว่ากันอ่ะเดี๋ยวเราจะสตาร์ทไปพร้อมกันแล้วก็เดินไปพร้อมกันแล้วก็ลองขุดไปขุดเพชรอ่ะฮะ
อ่า อ่า
พร้อมนะ3 2 1เริ่มไปโอ้ย
อ่า เออ
โอเคมาแกล้งเขาเหรอ
<laughs>
โอเคแกล้งเขาเหรอ เฮ้ยเฮ้ยโกง เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเพชรเขา
อ้า เค นะถูกขวางอะโคตรแย่เลย
เพชรไม่มีอ๋อเข้าตัวเขานี่หว่าเฮ้ยเขาตกใจคิดว่าไม่เข้าตัวมีแค่นี้หรอ
ใช่มีแค่นี
มีแค่นี้ 2 อันจริงๆหรอ
้ พี่ขวัญโคตรแย่เอาตัวบางเนี่ยทุกคน
<laughs> เหมือนพี่พีแหละแกล้งเขาอ่ะ
เราไม่ได้แกล้งเขาเดินเร็วเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเดินวางเนี่ยวางเนี่ยแล้วมันก็จะเดินไปได้
อึ๊บ เธอแกล้งเขา ถ้าวางแล้วมันจะเดินเร็วใช่ปะ
เออเนี่ยเห็นไหม
เออ อุ๊ย
เฮ้ยแพ้ก็ได้
<laughs> เฮ้ยแพ้ก็ได้วะ
โอ๊ย
อะ ที่เดิมอีกแล้วนะ <chuckles> เราอะว้า
เงี้ยว
วอุ้ยเขาโดดลงมาอย่างเซียนน่ะเธอก็มีเพชร1อันนี่เขาก็มี1อันใช่ไหม
ใช่
ก็เสมอนั่นก็เท่ากับว่ายังไงเขาก็ชนะเธออยู่ดีเพราะว่าเขาคราฟเสร็จก่อน <laughs>
เยอะ
เย่เย่เย่เย
เอาเลย พูดแล้วก็พูดไปเลยขานตัวเองเล่า
่ แน่นอนเพราะว่าเขาเก่ง ฮ่าฮ่า โอเคค่ะทุกคนถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เออ
subscribe กับพี่ขวัญและก็พี่พีด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบาย ลืมกระโดด ลืมกระโดดเฉย
พีพีบ้าดิ
เขาอยู่ข้างบนเขาอยู่ข้างบนคนเดียวและ
<chuckles>
monster น่ากลัวมาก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 ว้าวตกใจหมด
อ้าว
โอเคทุกคนวันนี้ก็ไว้แค่นี้แหละเราไปแล้วนะบ๊ายบาย
โอ๊ย <laughs>